ผู้ถือป้ายสีแดงนะครับ เด็กหญิงวรินทร์นิพาไหว้พรหมนะครับดรัมเมเยอร์สีแดง เด็กหญิงสิรินันทรป้องไทย เด็กหญิง นาธนาปิติพงษ์คำสุนี เด็กหญิงสรัญดาสรัญญาดาผาวัน เด็กหญิงสุภตาใจเดียว เด็กหญิงพิชชาพรอ่อนโยน และเด็กหญิงกัญญพัฒน์ใจมั่น ผู้ถือธงสีแดง เด็กชายรณพียาตราครับ ตอน นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงปาริตาชัยนามและเด็กชายทศิษย์หลวงด้วง ผู้ถือถ้วยทองเด็กหญิงกนกขวัญเครือแดง เดี๋ยวตอนนี้ดรัมเมเยอร์โรงเรียนนะครับก็จะได้โชว์ท่านประธานนะครับแล้วก็ได้ทำความเคารพท่านประธานนะครับ ครับผู้ถือป้ายสีเหลืองเด็กหญิงพัชรีรัตนพลทีดรัมเมเยอร์สีเหลืองไม้หนึ่งเด็กหญิงวรวิตาสุริบุตร เด็กหญิงธนดากอดทองเด็กหญิงพัทรธานิตยาตลีเด็กหญิงกนกขวัญเครือแดง เด็กหญิงกชพรกำเนิดสิงห์ ผู้ถือธงสีเหลืองนะครับเด็กชายธรรมนูญดวงศิลป์ครับ ตามมาด้วยนะครับคณะสีแดงนะครับสีแดงจะมาในธีมของเจ้าหญิงนะครับผู้ถือป้ายสีแดงนะครับเด็กหญิงวรินทร์นิภาไหว้พรหมนะครับดรัมเมเยอร์สีแดงเด็กหญิงสิรินันทรป้องไทยเด็กหญิง นาธนาปิติพงษ์คำสุนีเด็กหญิงสรันดาสรัญญาดาผาวันเด็กหญิงสุภตาใจเดียวเด็กหญิงพิชาพรอ่อนโยนและเด็กหญิงกัญญพัฒน์ใจมั่น ผู้ถือธงสีแดงเด็กชายรณพียาตราครับ ตามด้วยป้ายสปิริตของคณะสีแดงนะครับ ของคณะสีแดงจะเป็นการรณรงค์โครงการต่อไปไม่โกงนะครับ แล้วก็ การขับขี่ปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยบนท้องถนนของเรานะครับ ต่อไปไม่โกงก็จะเป็นการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ตามด้วยขบวนพาเหรดระดับปฐมวัยนะคะ ป้ายโรงเรียนเด็กชายพานุวัฒน์เหล่าผิง เด็กชายอักษรศาสตร์สิรินิวัฒน์และดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของโรงเรียนระดับปฐมวัย เด็กหญิงไอรีนนิสัน เด็กหญิงบุญรวิภาโคตรกว้าง เด็กหญิงจันวาดสมสุวรรณ เด็กหญิงไอรินทวีทา เด็กหญิงจิตติพัฒน์จารุตัน เด็กหญิงณัฐพัฒน์สอนทุซีสัง เด็กหญิงณปภัสผุดผ่อง เด็กชายเอื้ออังกูลโคตวงศ์ เด็กชายอภิวัฒน์มูลตรี เด็กหญิงสุนิสาตาดี เด็กหญิงสุวสุวพัฒน์ปรปริศยา เด็กหญิงวรัชยาว่องไว เด็กหญิงจิตสุภาพิมพ์ทอง ค่ะและตามด้วยขบวนพาเหรดจากโรงเรียนเทศบาลสองบ้านม่วงเดียด ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายจักริดเรืองสา เด็กชายวัชรัตน์ทองดี ดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงธนชาวรรณวัฒน์เด็กหญิงดาริกาสุลุมพล เด็กชายชนันทรหาวงศ์และเด็กชาย สรา